สวัสดีครับผม สวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับผม เอา วันนี้ก็ขอจักคลิปหนึ่งนะครับผม รถก็เดินทางมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ล้างทำความสะอาด หัวนะครับ ล้างออกก็โอ้เกินขาดนะครับ ขาวจั๊วะเลยนะครับ รถนาสีบ่ได้ล้างมาเป็นปี นะครับวันนี้ล้างออกอะ สีสันก็ไข่แน่ขึ้นนะครับ ถูบงไดก็เหลี่ยมมองหันอยู่ รถก็ได้ ไฟแคม ก็ ถอดล่างนะครับ มันมั่ว นี่นะครับ ไฟแคม พ่มลือออกนะครับขั้นนี้พ่มลือออกเลย ลือออกล่างทำความสะอาดนะครับ ขี้ฝุ่นไหล นี่นะครับ ขั้นนี้เป็นขั้นที่สี่นะครับขั้นที่สี่ ขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผมมดเกี่ยงคอนรอนแล้วนะครับบัดนี้ นี่นะครับ ล้างขี้ฝุ่นขี้ไฟออกนะครับ ก็ ถูวงได้กระดำมองหันอยู่นะครับผมสำหรับคันซี่ก็ ออกเป็นบางส่วน มันก็เป็นขาบเก่าหลายปีแล้วนะครับ สำหรับเครื่องพี่น้องอาจจะเห็นนะครับ เห็นไปแล้ว สำหรับ เครื่องยนต์กับไทยให้เบิ้ง คลิปก่อนนะครับผมคลิปตอนอยู่บางพี่ วันนี้ก็เก็บ เก็บงานนะครับ เปลี่ยนสายลมตรงนี้ให้นะครับ สายลมเกาหัวแตกนะครับเปลี่ยน ว่าสิตามสภาพก็ ไปเก็บให้พี่น้องคือเก่านะครับผมแอร์ก็ได้ไปเช็คนะครับ เปลี่ยนลูกปืนตรงนี้นะครับ ปืนโมเล่นะครับผม ไอ้นะครับผมเก็บให้กันไปราคากับบ่แพงดอกเก้าสิบบาท แอร์ก็เย็นเลยนะครับบัดนี้ โอ้ แอร์เย็นเลย พื้นหัวเก๋งนะครับ หัวมีผุครับคันนี้ ขากันข้อมหอนก็อยู่ครบนะครับบ่มีขาด นี่นะครับ เดี๋ยวไฟนี้ก็จะได้ ประกอบใส่ขึ้นให้ไว้นะครับ อันใดพ่อเฮ็ดให้พี่น้องเฮ็ดให้ไปนะครับ ในภาษี ช่องปิดตรงนี้นี่ มีอยู่นะครับเดี๋ยวผมต้องหาก่อนนะครับ ผมว่ามันมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับอยู่นี่ สีหัวดันบนนะครับ ถือว่าโอเคนะครับนี่ ที่ตำนี้ทีเดียวนะครับนี่ประตู ประตูฟังคนขับ ประตู สีโปหลุดออกนะครับผม แล้วนี้มีสีโปอยู่ตรงที่เดียวนะครับอยู่ฝั่งนี้แหละ ฝั่งนั้นกับบ่มีนะครับ ยางสวยๆนะครับ นี่นะครับ เอกซี่ เอ็น พี อาร์ เจ็ดหนึ่ง แอล วาย ห้าสอง นะครับ ถูล่างออก ยางแฟบธรรมดานะครับ อยากให้ดีต้องน้ำยานะครับผมน้ำยา น้ำยามาไว้นะครับเครื่องอัดฉีดฉีดออกนะครับบัดนี้ เอาจูนพูน ฝาปิดตรงนี้ก็เดี๋ยวสิหาใส่ให้นะครับนี่ โอ้ ตามสภาพสามแสนสาม ผู้ใดได้ไปนี่คุ้มเลยนะครับคันนี้ เงินผมก็หาซื้อยากๆก็ซื้อนะครับแต่มัน ตะกี้ รถนี่ก็ ให้เนี่ยได้ถือลงมาเนี่ยนะครับผมก็ แบ่งปันกันไปนะครับผม เฮ็ดบ่ได้ก็สิคอยเก็บงานเก็บสีไปเรื่อยๆ เก็บสะสมไว้อยู่นี่สามคันแล้วครับนี่ ได้มาสี่ขายไปคันหนึ่งนะครับ เอ๊บ แผงประตูนะครับนี่ ลูกละถูออก เบิ้งนะครับผม รีบพ่มออกโอ้ย โอ้ยผูเลยนะครับงามเลย พื้น ขี้ดินนี่เต็มหมดเลยนะครับนี่ตะกอนนี่ พื้นเหยียบนี่ ล้างออกแล้วก็โอ้ไข่เนี่ยไข่เนี่ยครับ ขาวจั๊วะ นะครับ ภายในก็ ครบนะครับนี่อุปกรณ์ครบบ่มีแต่วิทยุนะครับ บ่มีแต่วิทยุ โอ้ สภาพ ถือว่า ได้การนะครับผมล่างออกโอ้เกินคาดนะครับ รถคันนี้ ล็อตสุดท้ายที่ได้มานี่ หกคันนะครับไปเอากับหมูนะครับ ไปเอากับหมู ผมเอาคันหนึ่งผมขอเลือกนะครับ ผมขอเอาเลือกเป็นปีสี่เจ็ดนะครับนอกนั้นมีแต่ปีสี่หก ภาพกับพ่อบันกันเนี่ยนะครับ รถบริษัทเดียวกัน แต่เป็นปีสี่เจ็ดนะครับคันนี้ โอ้เกินขาดเกินขาด กว่ากว่าที่ได้เป็นรถสุดท้ายคือรถคันนี้ ขับบ่ได้นะครับขาด ลูกยางขาด มันตายนะครับมันติด กระบอกคาดรางนะครับ บอกคาดรางมันติดนะครับ กะ ได้ไป ซื้อมาเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเลยก็ขับมาได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ เป็นเกือบทุกคันนะครับรถสุดท้ายเพราะว่า รถแรกๆก็สิเลือกเอาแต่คันที่ขับได้ มาก่อนนะครับ อันนี้กับที่แรกก็บ่รู้ว่าเป็นปีสี่เจ็ดนะครับเพราะว่าเบิ่งทางหน้ามัน เบิ่งบ่ออกนะครับที่แรก มาเบิ่งคู่มืออีหยังมันก็เอ้าปีสี่เจ็ด ได้ดีไปอีกนะครับ เอาเบิ่งฝั่งนี้ครับ นี่ เอาจ้ว มีแดงๆตรงนี้นะครับธรรมดา เป็นเกือบสุขันนะครับนี่ คัน ย่านมัน ผูกับเอาสีมาท่านะครับ สีมาท่า แต่ผมว่านี่บ่พูดหรอกครับนี่เอาเขาได้ล่างออกแล้วก็อีกโดน นะครับ หรือบ่เนี่ยผมว่างผมก็สิเฮ็ดให้ นี่ บ่บ่ขาดนะครับฟังนี่ โอ้งามงามงาม นี่ คู่มือก็ยังยังนะครับนี่ แม่น อีซูซุเอล รับประกัน โอ้สมมุติรับประกันบนนี้ครับนี่ บน น่าจะหมดอายุแล้วนะครับ โดนปะนี่ โอนคู่มือการใช้รถโอ้ แน่นอนแน่นอน เงาะปลานะครับมองขาม ไปนะครับ นี่ นี่ ราคานี่ บ่ต้องคิดหยังหลายเลยครับนี่ เครื่องดีคัสซี่นี่บ่มีหม่องตีเลย เครื่อง คัสซี่นี่มาเบิ่งได้เลยนะครับนี่ว่าได้ล่างไปหอดทั้งคุณครับล่างกันในหัว มาอันนี้ <coughs> พาด ราคานี่ สมบ่พี่น้องว่า อืม นี่ตำหนิของเขานะครับ ผมก็เห็นผ่านๆตาผมก็มองข้ามไปนะที่แรก หอดว่าไปสตาร์ทเครื่องเบิ่งเห็น เห็นหมองหนีมันนะครับ อืม ได้การได้การ ตู้ก็งามนะครับตู้ บ่งามแต่ เป็นห้อยท่าสีท่าสติกเกอร์อิหยังกระเจ้านะครับ แหม ทางหน้าบ่มีเลยนะครับห้อยโป มีตรงเดียวทางนี้ก็บ่มี นี่นะครับผม ขายบ่ได้ผมก็สิเก็บสีนะครับผมอาจจะบวกราคาขึ้นไปอีก จักหน่อย คันนี้ โอ้ อืม นี่นะครับ ตาเต็มนะครับ ตาเต็ม ตาหวานที่เขาเอื่นนะครับ พิจกระจังหน้าตรงนี้นะครับ นี่ จังหน้า บ่ตรงรุ่นนะครับแต่ก็ บ่ได้เป็นอย่างนี้ครับผม ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง อันบ่ กันบ่มักกะซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะครับ กับไอ้ไต่ไต่ตาไฟนี่นะครับ คิวไต่ตานี่ บ่มี นะครับ สีตรงนี้ก็ ธรรมดานะครับ หลุดหลอกหล่อนออกไป คือขั้นนั้นคือขั้นตู้อยู่นะครับ ว่านี่ โอ้มียังลายนะครับเจ็บสีขึ้นไปนี่ลงทุนเจ็บสีหัวก็จบเลยนะครับ สามแสนสามนะครับสามแสนสามหมื่นสามพัน สามหมื่นสามพันนะครับผมขึ้นสามพันบาท <laughs> ค่าน้ำมัน เออน้ำมันก็แพงนะครับ ถือว่า โอ้ ผมก็บ่คิดว่ามันสิ งามปานนี้นะครับ เบิ่ง โอ้ คัดล่างออกแล้วก็อีกแบบหนึ่งเลยครับเพราะว่ารถมันขาดการดูแลนะครับ แหมแอร์เย็นพร้อมเลยนะคันนี้ ไม่หาแสน หาแสนเก้า ใส่กาหนาขัดจังหน่อยนี่ แจ่มเลย แจ่มเลยแจ่มเลย โอ้ พี่น้องอาจสิงงเนาะ คัน สองคันแรกนั่นนะ เป็นหยังคือราคา นั่นนะ ผมก็ได้มาแพงนะครับได้มาสูงผมว่ามัน มองว่า มันได้ สภาพนะครับ ตอนที่แรกเขาก็ขายราคาเดียวกันหมดนะครับแล้วรถมันหมดออกไปล็อตแรกล็อตสองเขาก็ลดลดลดลง เพื่อสิดึงดูดให้เราไปซื้ออีกนะครับ ลดลงให้ทีละหมื่นสองหมื่นนะครับ นี่ โอ้ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ คันนี้ผมสิถ่ายเป็นคลิปสุดท้ายนะครับอาทิตย์หนึ่ง ว่าท่านได้ขายนี่ผมจะเปลี่ยนสภาพ เปลี่ยนราคาปิดการขายไหมนะครับ นี่ จำไว้เถอะนะครับป้ายทะเบียน หนึ่งสามหนึ่งหก หนึ่งสามหนึ่งหก อืม สาม สามแสน สามหมื่น นะครับ อยากให้เก็บงานให้ก็ได้นะครับผมอยากให้เฮ็ดหม่องใดมาเบิ่งมาคุยกันนะครับอยากให้เฮ็ดจังใด นะครับสำหรับคันนี้ <coughs> ราคานี่ ขอขายเงินสดนะครับ ขอขายเงินสดก่อน เอาใส่เงินวงตรงเลยนะครับผม อันนี้ เอาใส่เงิน สิ้นเดือนแล้วนะครับผม หาเงินใส่ หนี้นะครับ เอา เงินก็มา อยู่กับรถ ขายแล้วนะครับ <coughs> โอ้ งาม งามเสยนะครับ งามเสยงามเสย นี่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็เอามา หลายเติบพอสมควรแล้วนะครับ ขอฝากพี่น้อง ไม่นะครับกดติดตามทั้งช่องนะครับผม เพื่อสิบ่พลาดรถคันต่อๆไป นะครับ รถ คันใดๆมากก็ติดท้ายให้เบิ้งให้เบิ้งนะครับ บ่ซื้อก็ บ่เป็นหยังนะครับผมเบิ้งชมเล่นไปนำกันนะครับผม กดถูกใจให้ผมนำนะ นะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม